สวัสดีครับนักเรียนชั้นอนุบาล3นะครับเจอกับคุณครูเบอร์ดี้อีกแล้วนะครับวันนี้เนี่ยเนื้อหาภาษาอังกฤษวันนี้เนี่ยคุณครูจะสอนเนื้อหาเกี่ยวกับ routines routines ซึ่งเกี่ยวกับชีวิตประจำวันนะครับ ไม่มีในหนังสือเล่มนี้นะครับแต่เนื้อหาจะคล้ายๆกันนะครับก็คือครั้งที่แล้วเนี่ยซึ่งคุณครูได้สอนไปคำศัพท์เกี่ยวกับ routines เกี่ยวกับกิจวัตรประจำวัน ครั้งที่แล้วเนี่ยครูสอนไป4คำนะครับมีคำว่า make the bed take a shower get rest have a meal ครั้งที่แล้วเนี่ยคุณครูได้สอนกิจวัตรประจำวันไป4คำนะครับวันนี้เนี่ยคุณครูหามาเพิ่มให้เรารู้อีก4คำนะครับไปดูกันเลยนะครับว่า4คำเนี่ยมีคำว่าอะไรกันบ้างครับ คำว่า routines แปลว่ากิจวัตรประจำวันนะครับใน1วันเนี่ยเราทำอะไรกันบ้างครับดูจากภาพนี้ได้เลยนะครับ มีกีตาร์นะครับมีสุนัขมีฟุตบอลนะครับหมายว่าใน1วันเนี่ยเราทำอะไรกันบ้างครับกิจวัตรประจำวันเนี่ยภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า routines routines แปลว่ากิจวัตรประจำวันนะครับไปดูคำศัพท์กันเลยนะครับว่าวันนี้4คำที่คุณครูหามาให้เนี่ยมีคำว่าอะไรกันบ้างครับ คำที่1นะครับคุณครูเชื่อว่าเด็กเนี่ย น่าจะเคยพาสุนัขไปเดินกันไหมครับคำนี้นะครับ walk the dog walk the dog แปลว่าพาสุนัขไปเดินเล่นนะครับซึ่งสะกดด้วยอักษรภาษาอังกฤษตัว W ตัว A ตัว L ตัว K ตัว T ตัว H ตัว E ตัว D ตัว O แล้วก็ตัว G นะครับ W A L K T H E D O G นะครับอ่านว่า walk the dog ซึ่งแปลว่าพาสุนัขไปเดินเล่นนะครับเด็กๆอ่านตามคุณครูนะครับ walk the dog walk the dog พาสุนัขไปเดินเล่นนะครับ ต่อไปคำที่2ครับ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆน่าจะเคยทำกันนะครับอันนี้ครับ เขากำลังล้างจานอยู่นะครับคำศัพท์ภาษาอังกฤษพูดว่า wash the dishes wash the dishes ซึ่งสะกดด้วยอักษรภาษาอังกฤษดังต่อไปนี้นะครับตัว W ตัว A ตัว H ตัว H ตัว T ตัว H ตัว E ตัว D ตัว I ตัว S ตัว H ตัว E แล้วก็ตัว S อ่านว่า wash the dishes แปลว่าล้างจานนะครับเด็กๆพูดตามคุณครูนะครับ wash the dishes wash the dishes ต่อไปคำที่3ครับ เด็กๆก็น่าจะเคยทำกันไหมครับเด็กๆครับ สมมติถ้าห้องเราเนี่ยรกเนี่ยเราต้องทำอันนี้เลยครับ clean the room ทำความสะอาดห้องนะครับ clean the room ซึ่งสะกดด้วยอักษรภาษาอังกฤษดังต่อไปนี้นะครับ ตัว C ตัว L ตัว E ตัว A ตัว N ครับ แล้วก็ตัว T ตัว H ตัว E ตัว R W O แล้วก็ตัว M คำนี้อ่านว่า clean the room ทำความสะอาดห้องนะครับ เด็กๆอ่านตามครูนะครับ clean the room clean the room คุณครูเชื่อว่าเด็กๆเนี่ยน่าจะเคยทำกันไหมครับ clean the room ครับ ต่อไปคำที่ 4 ครับ do homework do homework ทำการบ้านครับ ซึ่งคำว่า do homework สะกดด้วยอักษรภาษาอังกฤษดังต่อไปนี้นะครับ ตัว D ตัว O ตัว H ตัว O ตัว M ตัว E แล้วก็ตัว W ตัว O ตัว R ตัว A ครับ K ครับ do homework แปลว่าทำการบ้านนะครับ เด็กๆพูดตามคุณครูสองรอบนะครับ do homework do homework clean the room clean the room wash the dishes wash the dishes walk the dog walk the dog จบไปแล้วนะครับสำหรับคำศัพท์ของคุณครูนะครับ เกี่ยวกับ routines กิจวัตรประจำวันนะครับ การบ้านของคุณครูวันนี้ไม่มีในหนังสือเล่มนี้นะครับ แต่คุณครูเนี่ยอยากให้นักเรียนเนี่ยอัดคลิปมา 2คำนะครับ เลือกคำศัพท์มาคำศัพท์ที่คุณครูได้สอนไปเนี่ยมี 4คำนะครับ เราเลือกคำศัพท์มา 2คำนะครับ แล้วก็พูดคำแปลด้วยครับ อย่างเช่นเราพูดว่าคำที่ 1 walk the dog พาสุนัขไปเดินเล่น คำที่ 2 clean the room ทำความสะอาดห้องครับ แค่ 2คำแค่นี้ครับ เด็กๆครับสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนเกี่ยวกับ routines ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ Goodbye.